เอาแหละครับมาต่อกันอีกแล้วนะกับการเปิดกล่องนะครับ ครั้งนี้ผมไปฟาร์มมานะครับเออ ฟาร์มมาก็ได้กล่องมาขนาดนี้มาเดี๋ยวเราจะมาไล่เปิดกล่องกัน กล่องแรกครับกล่องกล่องไม้ ภารกิจคือ AW ASIMOV นะครับ หรือ เวสขาวก็ได้นะอ่าเปิดไปเรื่อยๆอ่าเรื่อยๆของแดงครับ หนึ่งตู้เซฟครับเยี่ยม สองเยส สาม สี่ ห้า หก ตู้เซฟสองตู้นะฮะโอ้โห เจ็ด แปด เก้า เอดับเอาสบอเย่สิบ เอ็ด สอง เอ ดับเบิลยู ฮะโอ้โหซาด ของก็พอใช้ได้นะอ่า พอใช้ได้อยู่ มาเราจะพยายามเปิดให้ ได้ เอ ดับ ASIMOV นะครับ กล่องไม้ครับกล่องที่หนึ่งเปิด สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่ห้า กล่องแดง หนึ่งเปิด สองนี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หกหกเปิดเปิด มาตอนอีก สี่แปดสิบ สิบกล่องอีกหกสิบเจ็ดสิบกล่องนะ ตอนแรกกล่องไม้ก่อน นี้กล่องนี้ไม่เกี่ยวนะ เฮ้ยตู้เซฟเคเอามาเว้ยวันนี้สองสามสี่ห้า แมนแมนแมนขอเอ็นดีออกมาแมนแมนแมน มอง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  โอ้ เอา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  เอาเว้ยเอาทองเว้ย เป็นโชย Holy fucking shit มาสองกล่อง ปาบปาบ fuck อ๋อจะเริ่มเปิดกล่องแรกแล้วนะกล่องที่หนึ่งนะครับกล่องเขียว ปาบสอง สามสี่ กล่องเหลืองหนึ่ง สอง สาม สี่กล่องแดงสองกล่องนะหนึ่ง สองเย้ทันนี่น้ำเย้ อ่านี่นะของที่ได้มา เอาละเรามาต่อนะครับอีกห้าสิบกล่องนะฮะ อ่า เรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะอ่ะกล่องที่หนึ่ง เออที่สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออซึ่ง ไอ ดี เนี่ยมันรีนะครับ ซึ่ง ไอ ดี เก่าผมโดนรีนะฮะ คือโดนลบแหละว่างั้นอ่า ต่อครับมาเวทขาวเยี่ยม อ่า ปอบปอบ ปอบ โอ้โห โอ้โห โอ้โหบอกเต็มนะ เครียดเลยนะ ซึ่งระบบโดนแฮ็กนะฮะทำให้ ไอ ดี ทุก ไอ ดี โดนลบละมั้งฮะ อาจอาจจะเป็นอย่างนั้น โอ้เวทขาวติดกันสองกระบอกเลยเว้ย สามกระบอก ชื่อ ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยผมเออคิดว่าจะไม่เล่นแล้วนะฮะ แต่อันนี้ยังไม่แน่นอนนะฮะ เก็บก่อน เวทขาว ยอด อ่าเหลืออีกเจ็ดกล่อง กดรัวๆเลยนะฮะจะหลับตานะ เย้เค เย็ดขายอีกแล้วนะฮะโอ้โห ติดตานี่กูไม่ได้แทบไม่ได้ปืนกลเลย ได้แต่เย็ดขาวนะ เขามีหกกระบอก มีหกกระบอกเลยนะ เอาเราเรามาต่อกันเอ่อการเปิดกล่องนะครับการเปิดกล่องนี้เราต้องได้ เอ ดับ อาร์ สมอฟ นะครับอ่าเราต้องได้นะครับ ไปครับกล่องที่หนึ่งครับเออเอากล่องแดงดีกว่าป๊าบ พกมาดินฟอร์ครับ กล่องเขียวครับหนึ่งสอง กล่องเหลืองครับหนึ่งสองเอดับอาร์สมอฟอี สอง อ้าว shit fuck holy fuck shit เอาละครับ กล่องนี้กล่องแรกหนึ่งครับ สองสามนี่ครับ กล่องแดงหนึ่ง สองสาม กล่องนี้ครับหนึ่งอ่า ออกมาครับ รัวรัวรัว ปาบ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  อึ้งยง ทิ้งเลย ทิ้งไม่ได้นะ
Loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you.